วันเกิดครบรอบ เจ็ด ปีของ Central Embassy เนี่ย จะให้ธรรมดาได้ยังไงล่ะคะ มีทั้งโปรโมชั่นที่น่าสนใจแบบที่เราไม่เคยทำมาก่อน เจ็ด โปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันเกิดครบรอบ เจ็ด ปีทุกคนก็รู้แล้วนะคะว่า
ทุกค่ะ
Central Embassy เนี่ยมีแบรนด์ชั้นนำต่างๆ มากมาย และในปีนี้เนี่ยก็มีแบรนด์เพียบเลยค่ะที่เข้าร่วมใน เจ็ด โปรโมชั่นนี้
Happy birthday.
โปรแรกนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ช็อปครบหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทเนี่ยเป็นคนแรกของสัปดาห์ก็จะได้รับรางวัล Weekly Price นะคะ สูงถึง เก้าหมื่นสองพัน บาท พิเศษมากกว่านั้นนะคะสำหรับลูกค้า Top Spender สาม ท่านแรกที่ถือบัตร The Embassy Club Central Diamond Society และ The One Exclusive ที่มียอดช็อปถึง สอง ล้านบาทขึ้นไป ก็จะได้รับของรางวัลที่สุดพิเศษไปเลยค่ะ เพราะว่ามีเพียง สาม ใบใน Southeast Asia เท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่าค่ะ ใบนี้เลยค่ะ Bottega Veneta เดี๋ยวเราไปต่อกันที่โปรที่ สอง เลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าเนี่ยจะเป็น Exclusive Item ที่มีขายเฉพาะแค่ที่ Central Embassy เท่านั้น บ๊ายบาย อย่าง Bottega Veneta ใบนี้เนี่ยมีใบเดียวในประเทศนะคะ Silai Store ก็มีกระเป๋าของ Valextra ลายพิเศษเพียงแค่ใบเดียวในประเทศเหมือนกันค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะ ยังมีGivenchy Omega Christian Louboutin Jimmy Choo Palm Angels แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
Happy birthday to you.
ไปดูโปรโมชั่นฝั่งไลฟ์สไตล์กันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวฟังจะไปลองทำด้วย Hive Salon เขามีแพ็กเกจ Hair Treatment ลดราคาเหลือแค่ สามพันเจ็ดร้อย บาท สำหรับร้าน Motif โคมไฟสไตล์นอร์ดิกของ Fontana Arte ราคาพิเศษ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีร้านอื่นอีกเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะช็อปจากร้านไหนเนี่ย คุณก็สามารถรับ voucher และ cashback รวมมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ว่าถ้าคุณมี The Embassy Club Central Diamond Society และ The One Exclusive เนี่ย คุณก็จะได้รับไปเลยถึง สามหมื่นสี่พัน บาทค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้เวสป้าสวยๆนี้ไปขี่เท่ๆเนี่ย ก็เพียงแค่ใช้จ่ายครบ สามพัน บาท ก็จะได้รับ หนึ่ง สิทธิ์ในการลุ้นรับเวสป้าไปเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยที่รับประทานอาหารครบ ห้าร้อย บาท ก็จะได้รับอีก หนึ่ง สิทธิ์ลุ้นรับ e-voucher จากทาง Bangkok Airways สามพัน บาท แล้วก็มีเพียงแค่ ห้าสิบ สิทธิ์เท่านั้นนะ
Happy birthday to you.
ช้อปปิ้งเสริมสวยกันจนเกือบหมดวันแล้วเนี่ย ไปหาของกินกันดีกว่าค่ะ ที่นี่นี่มีของน่ากินเยอะมากเลย แล้วก็ครบรอบ เจ็ด ปีเนี่ยมีโปรสุดพิเศษนะ อาหารเมนูที่ สอง เริ่มต้นแค่ เจ็ด บาท มามาดูกันค่ะว่ามีอะไรพิเศษกันบ้าง อัลเวโรซื้อไอติมรสใดก็ได้ รับสิทธิ์ซื้อวาฟเฟิลราคา เจ็ด บาท หงเบา ทานครบ สองพัน บาท สามารถสั่ง Rose Combination Platter ราคา เจ็ด บาท Water Library ทานเมนูไหนก็ได้ สั่ง Apple Tart Tatin ได้ในราคา เจ็ด บาท Civilized City Club ซื้อเมนูอะไรก็ได้ใน Bigger Plates เมนู สามารถสั่งลิ้นจี่ชีสเค้กได้ในราคา เจ็ดสิบเจ็ด บาท นอกจากนี้ก็ยังมีร้านค้าที่ร่วมรายการอีกเพียบเลยค่ะ สามารถสั่งกลับบ้านกันได้เลยนะคะ สะดวกแล้วก็ปลอดภัยมากๆอุ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะ สามารถสั่งได้ที่บริเวณชั้น สอง ทางเชื่อมระหว่าง Central Embassy แล้วก็ Central ชิดลมค่ะ และรับฟรี Central Embassy Dining Voucher นะคะ หนึ่งร้อย บาท เมื่อซื้ออาหารครบ แปดร้อย บาท มีแค่ สองพัน สิทธิ์เท่านั้นนะ อย่าลืมมากันนะคะ Happy birthday to you
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday.
อ๋อ ลืมบอกค่ะ โปรโมชั่นมีอีกเพียบเลย เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้นะคะ แวะมากันนะ โปรโมชั่นอย่างเงี้ยไม่มีบ่อยนะ Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดนะคะ